Holder nullen i
เตาผิง
Og det merker Gareth Southgate seg òg.
เตาผิงห้องกินเหล้า
Det tror jeg ikke det er noe
ทุกคนมาเยี่ยม Linda ก็จะมากินเหล้าอยู่ตรงนี้ มีสามีอยู่ ไม่ถ่าย ถ่ายแค่นี้แหละ อีขี้แมว นี่ นี่ เตาผิงกูสวยไหมขี้แมว Fin, fin, pappa? Ja, kjempefin. เตาผิง เตาผิง สวยกว่าเตาผิงมึงอีก ห้องกินเหล้ากูเนี่ย แต่กูไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามีสามี หน้ามึง ดูแค่เตาผิงนี่แหละ อีใบโพธิ์ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ฟิน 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 ได้ยินเสียงฟุตบอลไหม อีใบโพธิ์ สามีกูดูฟุตบอลค่ะ ดูสิ มีพรมมีอย่างเรียบร้อย ถ่ายแค่นี้แหละ ใครมาเยี่ยมก็จะมาตรงนี้นะคะ มากินเหล้าผิงเตากันค่ะ สนุกเฮฮาค่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่นอกบ้าน อยู่นอกบ้าน อันนี้เหมือนโต๊ะน้ำหอมมึงบ่ <laughs> นอกบ้านนะคะ มีหลังหนึ่งอีกต่างหากค่ะ ไม่ได้อวดรวยนะคะ